สวัสดีฮะทุกคนวันนี้บันนี่จะไปกินไก่ร้านลุงกันแหละให้ตามมาเลย นี่นี่ทางนี้ครับทุกคนเดินนกเด็กนี่ ไก่สองชิ้นนี่นี่ไก่ร้านลุง กินไก่แล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วไปดูคลิปกันนะงี้อร่อยเลย อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้บันนี่ด้วยนะ
โอ้ใช่ก็วันนี้เรามาสำรวจตึกร้างนักวิทยาศาสตร์ชั้นนำของโลกที่ถูกทิ้งร้างไว้ในช่วงสงครามเย็นของสหภาพโซเวียตนะ ซึ่งพื้นที่นี้รกร้างมาโอ้ประมาณห้าสิบปีได้แล้วมั้ง
โอ้โอ้
แต่ว่า คิดว่ามันน่าจะหลงเหลืออะไรบางอย่างให้เราได้สำรวจแล้วก็ค้นคว้าวิจัยและพัฒนาอะไรบางอย่างที่เราสนใจต่อได้น่ะ ดูสิ
โอ้
มันเป็นโรงงานนักวิจัยค้นพบนิวเคลียร์ปรมาณูหรือว่าเป็นงานวิจัยอื่นๆที่ที่สอบไปทางผิดกฎหมายและจริยธรรมทางสังคมน่ะบันนี่ว่าเขาต้องทดลองอะไรบางอย่างในนี้แน่เลยน่ะ
โอ้โอ้
เห็นไหมเนี่ย มีแต่ของล้างทั้งนั้นเลยเรารื้อกำแพงพวกนี้ออกก่อน
โอ้
โอเคเอารถชนไปเลยนี่
โอ้โอ้งั้นอย่างนี้เราก็ต้องเข้าไปสำรวจข้างในแล้วแหละโอ้แต่ว่านี่มันโรงงานร้างแบบร้างจริงๆน่ะ
ใช่ใช่ ก่อนอื่น ใช่ถูกต้องบันนี่ขอดูในรถสิเผื่อเราจะเจออะไรบางอย่างเพราะว่าช่วงนี้มีข่าวลือชาวบ้านที่อยู่ตีนเขาด้านล่างที่อยู่ในเมืองเขาบอกว่าเจอสัตว์ประหลาดออกมาวิ่งเพ่นพ่านตลอดเลยบันนี่ลองสืบค้นไปไปมามานะโอ้ไฟยังติดอยู่เลยใช้เข้ามาดูสิ
โอ้นี่มันห้าสิบปีที่แล้วจริงๆเหรอเนี่ยยังมีไฟติดอยู่เลยหรือว่ามีใครมาลักลอบทำอะไรน่ะ
นี่ไง ใช่ ถูกต้องไชเกิลบันนี่ก็สงสัยแบบนั้นแหละเอ้ยตู้เย็นยังเย็นอยู่เลยน่ะแสดงว่าต้องมีคนรู้ก่อนที่เราจะเข้ามาที่นี่ชัวร์เลยน่ะ
โอ้โอ้จะว่าไปรถพวกนี้ที่จอดอยู่บางคันก็ดูแบบไม่ได้เกินห้าสิบปีนะ
ใช่
โอ้ไฟยังติดอยู่ด้วย
ฉะนั้นแล้วเราสำรวจดีกว่า นี่ไงเห็นไหมบันนี่ว่าแล้วน่ะมันทำแม่งทำแม่งนะของพวกนี้น่ะโหหลอนมากเลยไม่กล้าเข้านะใช้ก็มาเป็นเพื่อนหน่อยสิ
โอ้โอ้
เปิดประตูอุ๊ยประตูล็อกด้วย
โอ้ ห้องนี้ล็อก
อุ้ยประตูล็อกฮึบอุ้ยเข้าไม่ได้แฮะโอเคเราไม่มีกุญแจน่ะ
เอ๊ะฉันก็ว่ามันเริ่มมีอะไรทำแม่งทำแม่งและเพราะว่า
ใช่
ห้องทดลองในสมัยก่อนตอนนู้นมันก็คงแบบว่าโดนปิดร้างแบบปิดแล้วจริงๆแต่ว่าตอนนี้ไฟทั้งเปิดอยู่ทั้งแบบ
นี่ไง ใช้เข้าเธอดูสิเครื่องหมายดาวน่ะเป็นเครื่องหมายของคอมมิวนิสต์ อู้นี่ตรงนี้แผงควบคุมวงจรไฟฟ้ายังมีแสงและสีแสดงว่ามีคนดึงไฟมาใช้ส่วนประตูที่ล็อกพวกนี้นะเราเข้าไม่ได้มันต้องมีเซ็นเซอร์อะไรบางอย่างถ้าเราพังเข้าไปอาจจะมีกองกำลังทหารออกมาจับกุมเราก็ได้น่ะเราขอสำรวจแบบ
เออ
แบบไม่ไม่พังข้าวของดีไหมน่าจะดีนะ
ก็ดีนะแล้วก็เข้าแค่ตรงที่เข้าได้เพื่อไปสำรวจดูน่ะ ฉันก็ว่า
ถูกต้องแล้ว
อย่างน้อยคนในนี้น่าจะมีการลืมปิดบางประตูหรือทำอะไรบางอย่างผิดพลาดไว้ทำให้เราสามารถเข้าไปได้น่ะเขาคงไม่รอบคอบทั้งหมด
ใช่ใช่
เออบันนี่เธอ
นี่ก็ล็อกนะใช้ก็ดูสิ
เออเธอมาเข้าทางนี้ได้
อ้าวเอานี่ประตูเปิดได้แล้วนี่ไง
อ่า
อ้าวเอาตรงนี้ก็เป็นช่องเลยฮะฮะ
<laughs>
ฮะตลกดีแฮะอุ้ยนี่มันเครื่องเก็บความดันอะไรบางอย่างนะ โอ้ยังเย็นอยู่เลยไชเกิลมันน่าจะมีสารไฮโดรเจนนะ
โอ้สัมผัสสัมผัสเย็นเจี๊ยบเหมือนกำลังทำงานอยู่
ถูกต้องเลย อืมโอเค ประตูนี้เปิดได้ไหม
โอ้ล็อกล็อกล็อก
เปิด ล็อกล็อกหมดเลยแฮะ อุยถังขยะยังดูสดใหม่อยู่เลย ดูสิ โอ้
เอ๋ยังมีขยะอยู่ข้างในอ่ะนะ เราสังเกตได้จากจุดนั้น
ใช่ ใช่ไชเกิล
โอ้
ถ้าลองดีๆนะนี่มันเปลือกผลไม้น่ะ
เอ๋
ใช่จริงๆด้วย ไชเกิลดูสิมีผลส้มอยู่ในนี้น่ะ แสดงว่ามันยังเป็น ขยะชีวภาพ พวกนี้มัน มันยังไม่เน่าเสียเช็คเธอเห็นไหมลูกกลมกลมๆสีส้มน่ะ
โอ้ฉันไม่เห็นส้มน่ะ
ไม่อยากจะเชื่อเลยเชคก็ไม่เห็นส้มได้ยังไง
มันตกลงไปในข้างในแล้วมันโดนปกคลุมด้วย ขยะอื่นๆน่ะ เอ๊ะ ฉันว่า
โอเคเอาเป็นว่าบันนี่เห็นละกัน
ตอนนี้
อืมเราสำรวจจนหมดแล้ว
เราเดิน
ฝั่งนี้ล่ะ ห้องไหมไม่ได้แฮะ โอ้นี่มันลานจอดฮอเหรอเนี่ย ขึ้นมาดูสิ
อ๋อ ใช่เลยนี่มันลานจอดฮอ
โอ้จริงด้วย แสดงว่าเขาปิดประตูไว้แต่เขาใช้ลานจอดฮอนี่เป็นแหล่งเคลื่อนย้ายกำลังพลทางการทหารหรืออะไรบางอย่าง เลยทำให้ประตูเนี่ยไม่เปิดตลอดห้าสิบปีแต่ว่าก็ยังมีคนใช้ตลอด ชาวบ้านบอกเราว่ามันปิดแล้วนี่นา
เอ๋ มันมีอะไรทำแม่
เหลือทางนี้ใช่ก็ข้างในนั้นข้างในอุโมงค์นั้นเป็นไฟส่องอยู่เห็นไหม
โอ้จริงด้วยแถมเขายังกั้นของไว้น่ะ
เราขับรถชนเลยไหม
เพื่อเปิดทางให้เราเข้าไปสำรวจ
เอาไหม ใช่ มันที่ขับรถชนเลย
เออ เออเออ ฉันก็เดี๋ยวฉันก็ช่วยยกก็ได้นะ ดูถ้ามัน
ฉันก็ ฉันก็
เออเออ เอ้าล้มแล้วล้มแล้ว
โอเค ชนอีกที
เออ ยกแล้วกันฉันรู้สึกว่าเออโอเคเปิดทาง
โอเคเข้าไปสำรวจกันจะเข้าเร็ว
ว่าแต่
มาเป็นเพื่อนหน่อย
ทำไมเขาต้องกั้นไว้แบบนี้หรือว่าไม่อยากให้พวกเราเข้าไปดูไม่อยากให้คนภายนอกรู้
วันนี้เอาเผากันออกมาเผื่อเจออะไรบางอย่างนะโอ้มีประตูอีกชั้นอยู่ตรงนั้นน่ะ
โอ้ ประตูสองชั้น
อุ้ย เสือชีต้าโดนจับไว้ ไม่ใช่เขาเรียกว่าเสือดาวนี่
โอ้ใช่นี่มันเสือดาว
โอ้ โอ้นั่นมันส้ม มันคือการตัดต่อทางพันธุกรรมนี่คือการค้นพบใหม่ของโลกนี้ไชเกิล
โอ้โอ
สำรวจใกล้ๆโอ้มันร้องใหญ่เลยน่ะ
้ ใช่ก็ว่านะ เขาน่าจะ ทำการทดลองที่แบบว่าผิดหลักมนุษยธรรมผิดหลักทุกสิ่งทุกอย่างน่ะ ฉันก็ว่าเจ้าเสือดาวตัวนี้ต้องพลัดพรากจากแม่แล้วโดนเอามาทำการทดลองแน่ๆเลย
จริงด้วย ใช่บันที่ว่ามันต้องเป็นเสือภูเขามาก่อน
โอ้โอ้
งั้นเรา จากที่เราดูผลส้มมันตัดต่อพันธุกรรมโดยใช้ผลส้มมาตัด เราเอามันออกมาเลยไหม
เอ๋
ไป เราไปแจ้งความเราส่งเรื่องให้รัฐบาลกลางตรวจสอบโรงงานนี้น่ะเรื่องใหญ่นะไชเกิล โอเคปลดปล่อยเสือออกจากกรงได้
โอ้ใช่เลย เอ้า
โอ้ติดตรงนี้เหรอได้ได้เดี๋ยววันนี้ออกให้นี่นะ
เออแต่ว่าบันนี่มันมันมันจะงาบเราไหมน่ะ
ออกมาเร็ว ออกมา
เอ้า
เอ้า
โอ้ทางนี้มันมีทางลับ
อะ
โอ้
ให้ตายเถอะ
มีทางลับอะไรอยู่น่ะ
เสียเวลาบันนี้ต้องไปตรวจสอบอีก จริงด้วย
เฮ้ยฉันก็ว่าท่อนี้มันต้องเป็นอุโมงค์ลับแน่ๆเลยโอ้เสือดาวลงไปแล้วน่ะ
โอ้แสดงว่ามันต้องมีทางต่อตรงอื่นไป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 รีบออกไปดู นี่เราก็ลองดูหมดแล้วเหลือแค่อุโมงค์ตรงนี้นะไชเกิล แต่มันน่ากลัวเกินไป
ฉันก็ว่าต้องใช่
เดี๋ยววันนี้จะยิง flare gun เพื่อเพิ่มความสว่างในอุโมงค์ไปก่อน
โอ้
อีกลูกหนึ่ง
โอเค
โอเคไปเร็วไชเกิล
ชุบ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  ฉันก็ได้ยินเสียงมันมันต้องอยู่ในอุโมงค์นี้แน่เลย
อืมไม่มีแฮะ
เออ
หึ อะไรตรงนั้นเหรอ
ด้านหลัง ด้านหลังเธอ
ใช่บันนี้ว่าตรงด้านหลังกำแพงนี้ชัวร์เลย
โอ้ไม่ใช่หลังกำแพงนั้น
มันแน่นหนา
หมายถึงทางออกอุโมงค์อีกทางหนึ่ง
ทางออกอุโมงค์อีกทางหนึ่งอ๋อ โอ้โอ้โอ้อย่าเสียงดังใจก็เดี๋ยวมันรู้น่ะ
โอ้โอ้ เฮ้ยเฮ้ย เอ๊ะ เท่าที่ฉันดู ตอนนี้เหมือนมัน กำลังงงงวยกับสภาพแวดล้อมอยู่น่ะ
ใช่ไหม เราจะ เราจะเอามันออกไปข้างนอกได้ยังไงหรือเราต้องไปแจ้ง แจ้งตำรวจข้างนอกก่อน
ฉันว่าเราน่าจะต้องไปแจ้งก่อนนะ เพราะว่าถ้ามันออกสู่โลกกว้างเลยมันน่าจะแบบว่าอ้าย
โอ้โอ้นั่นนั่นมีคนวิ่งมาเชคเกิลเธอเห็นไหม
เห็นสิเฮ้ย โอ้วิ่งแบบสไลด์มาเลย
โอ้มันกลัวคนคนนั้นน่ะ มันเลยถอยมันเลยถอยมันกลัวแสดงว่านี่ต้องเป็นนักวิทยาศาสตร์โอ้ยิงแล้ว
เฮ้ย
ว้าวเชคเกิลทำยังไงดี
เอ้า เราต้อง
รีบตีผู้หญิงคนนี้เร็ว
เอ๊ะเอ๊ะ
ช่วยมันนี่แน่นี่ทำอะไรน่ะนี่
เอ้า หยุด
หยุด
เอ้า
หยุดเดี๋ยวนี้โอ้ยอย่าทำเสือตัวนี้นะเชคเกิลปกป้องมัน
เอ้า เอ๊ะหยุดหยุดหยุดนะฉันก็ว่าถ้าเขายังทำอยู่แบบนี้ เจ้าเสือหายไปไหนอีกแล้ว
โอ้
เอ๊ะ
หายไปอีกแล้ว พวกเธอมาทำอะไรน่ะ
เอ๊ะ
เห็นไหมมันหนีไปแล้วฉันต้องตามหามันอยู่ไหนเจ้าเสือภูเขาตัวนี้มันร้ายกาจมากเลยอย่าให้มันออกไปจากตึกนี้ได้นะเพราะฉันเป็นเจ้าหน้าที่ดูแลที่นี่นะ โอ้เราทำผิดพลาดประการใหญ่ไว้เหรอเนี่ย
เออ เอองั้นแสดงว่าที่เราทำไปเออเออเออ
โอ้มันอยู่ข้างนอกมันอยู่ข้างนอก
เออ
มันอยู่นอกอุโมงค์
เอ้า มันพยายามวิ่งเข้ามาแต่มันวิ่งเข้ามาไม่ได้นะ ฉันก็ว่า
ตรงนั้นไง
เออ เออ เออเราควรจัดการกับมันก่อนหรืออะไรก่อน
โอ้ ถอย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 
เออเออ
ถอยไปถอยไปโอ้ย
เออถ้าฉันก็ยิงยาสลบมันจะเป็นอะไรไหมน่ะ
ยิงเลยใช้ก็ยิงยาสลบเลย
อย่างน้อย
นี่แน่
มันจะได้เออ
โอ้ย
ยิงยาสลบก่อนเชบพบพบพบ เออ
พอดีโดนเสือตบเออ
ยิงเอ้า เอ๊ะฉันก็
มันนิ่งไปแล้ว
เออ ต้องเป็นเพราะฤทธิ์ยาสลบแน่ๆเลย
นี่พวกเธอ ทำอะไรกันน่ะ รู้ไหมว่าการปล่อยเสือตัวนี้ทำให้ระบบนิเวศเพี้ยนน่ะเราหาวิธีการจัดการมันไม่ได้เลยลูกซองฉันนี่เป็นปืนยาสลบนะทำไมใช้ก็ถึง มีปืนยาสลบอันรุนแรงทำให้เสือถึงสลบไปได้น่ะวันหลังอย่าทำอย่างนี้อีกนะสถานที่นี้เขาปิดไว้ห้ามทำอะไรแบบนี้อีกนะ
เอ้า
โอ้ชายเกิลเราโดนบ่นแฮะ
เออ ใช่เลยเราก็แค่อยากจะเป็นนักสำรวจแค่นั้นเองค่ะคุณพี่
เป็นนักสำรวจเหรอ ก็เขาปิดกั้นไม่ให้คนนอกเข้าพวกเธอบุกรุกนะเนี่ยการทำแบบนี้ถือว่าไม่ถูกต้องเหมาะสม อ่าโดนบ่น <laughs> แฮ่
เออ
โอเค
เออ
ก็เราก็ได้ยินว่าเสือนี้มันหนีออกไปนะ
บันนี่ ใช่เลย
ฉันเองแหละเป็นคนปล่อยข่าวไม่ให้คนเข้ามายุ่งในสถานที่นี้นะ โอ้
เออ
โอ้ให้ตายเถอะโดนบ่นงั้นบันนี่กับชัยก็จะไม่ยุ่งอีกแล้วครับขอโทษด้วยไปแล้วชัยก็กลับเร็วรีบกลับก่อนโดนบ่นมากกว่านี้
เอ้า เอ้ ยเออกลับก่อนเลยจ้าโอ้ไม่น่าเลยอุตส่าห์อยากจะเป็นนักสำรวจ
ให้ตายเถอะฉันต้องเก็บ กวาด สถานที่แห่งนี้คนเดียวอีกแล้วนะเหนื่อยจริงเลยกับเจ้าพวกนี้เนี่ย <chuckles> ฉันก็โดนบ่นนะ
เอ้ยนั่นนะสิ